สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี สภาพสวยๆ เอาไว้เข้าสวนทุเรียน เอาเข้าสวนเข้านานะคะ กุ้งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ จะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสองคันนี้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเข้าสวนทุเรียน เอาไว้ใช้ตัดหญ้า เอาไว้ใช้ลากถังพ่นยากุ้งบอกเลยว่ารถขนาดนี้นะคะ เหมาะสมมากๆสำหรับสวนทุเรียนนะคะนะคะ เดี๋ยวไปดูที่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ใบดันผานห้านะคะ แล้วก็รถปี หกสาม นะคะ สภาพแบบนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ นี่จ้ะ ไปดูสภาพกันนะคะ ราคานี้รถปีแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่รถ สามสอง เนี่ยจะไม่ค่อยช้ำนะคะ ลูกค้า รถยังไม่เคยเปลี่ยนซีลนะคะ สภาพนี้สภาพเดิมๆนะคะสำหรับตัวรถนะคะ นี่จ้ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หากลูกค้าอยู่แถวนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ จะสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าสีน็อตยังอยู่นะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ